การขับขี่บนท้องถนนอาจเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นรถเสียกระทันหันหรือเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นผู้ขับขี่ทุกคนควรรู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยของตนเองและผู้ใช้ถนนร่วมทาง หนึ่ง ตั้งสติและไม่ตื่นตระหนก ทันทีที่รถเสียหรือเกิดอุบัติเหตุ ควรตั้งสติให้มั่น ตรวจสอบว่าตนเองและผู้โดยสารปลอดภัยหรือไม่ สอง เปิดไฟฉุกเฉิน ไฟผ่าหมาก เพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้ผู้ใช้ถนนคนอื่นทราบว่ามีเหตุผิดปกติ สาม เคลื่อนย้ายรถออกจากช่องทางจราจร หากรถยังสามารถเคลื่อนย้ายได้ ควรนำรถไปจอดริมทาง หรือในจุดที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อลดการกีดขวางการจราจรและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน สี่ วางป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสง ควรวางไว้ด้านหลังรถในระยะที่เหมาะสม เพื่อเตือนรถที่ขับตามมา โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนหรือทัศนวิสัยไม่ดี ห้า ติดต่อขอความช่วยเหลือ โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งหกหกเก้า กรณีมีผู้บาดเจ็บ และสามารถโทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตำรวจทางหลวง หรือ หนึ่งห้าแปดหก กรมทางหลวง หากต้องการความช่วยเหลือบนถนนสายหลัก และ หก ปฏิบัติตามคำแนะนำเจ้าหน้าที่ เมื่อตำรวจ เจ้าหน้าที่กู้ภัย หรือหน่วยกู้ชีพมาถึง ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย การรู้วิธีปฏิบัติเมื่อยานพาหนะเสียหรือเกิดอุบัติเหตุ จะช่วยลดความเสี่ยง ลดความสูญเสีย และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้คนบนท้องถนน